อืม ทำไมมันออกยากจัง ไพ่สำรับนี้ไม่เคย ไม่เคยที่แบบว่าออกง่ายๆเลย ตั้งแต่ซื้อมา ออกหมดก็ออกหมด Queen of Wands คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ แล้วก็ เป็นคนที่อาจจะทำงานตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีประสบการณ์ชีวิต เป็นคนเป็นนักแก้ปัญหา เป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาให้คนอื่น อาจจะแก้ปัญหาให้ตัวเอง เองด้วย แก้ปัญหาให้คนอื่นไปด้วย เป็นคนไฟท์เรื่องงาน เป็นคนที่อาจจะ นิ่งๆนะคะ Four of Cups Four of Cups แล้วก็มีเรื่องราวในอดีตมาตามหลอกหลอนคุณ อาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวครั้งเก่าๆ คิดถึงคนเก่า คนรักเก่าหรือเปล่า ที่ทำคุณเจ็บสามดาบนะ ชัดเจน แล้วก็ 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 Nine of Pentacles ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขแล้ว มั่นคง ค่อนข้าง ค่อนข้างมั่นคงนะระดับหนึ่งนะคะ เก้าเหรียญเนาะ ไม่อยากจะบอกว่า เออ เดี๋ยวบางคนก็จะว่าว่า หู ไม่รวยเลย ไม่เห็นจะรวยเลย แล้วก็บอก เอา ค่อนข้างมั่นคง คุณพอใจในจุดที่คุณอยู่แล้วกันนะ ไม่ว่าคุณจะฐานะขนาดไหนนะคะ ปานกลาง พอมี หรือรวยนะคะ แล้วก็ Eight of Wands คุณเหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะ ที่มาเลือกกองนี้ กองที่สอง อาจจะโสดแล้วก็คิดถึงความรักที่มันผิดหวังในครั้งเก่าๆ ที่ผ่านมาแบบเหมือนประมวลภาพอะ เหมือนโสดมานานแล้ว กำลังประมวลอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมกูโสดนานจัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่มีสักที อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอ๊ะ คือ คือปัจจุบันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณก็เลยไปคิดถึงสี่ถ้วย ก็คือคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะ เพราะว่า เพราะว่าณปัจจุบันมันไม่มีเรื่องความรักเข้ามาในหัวคุณเลยนะ เพราะคุณทำแต่งาน Eight of Wands คุณอยากจะเริ่มต้นสักที อยากจะเริ่มต้นคุยกับใคร อยากจะเริ่มต้นจีบ หรืออาจจะมีความคิดว่าอยากจะกลับไปหาคนเก่าดีไหม ก็เป็นไปได้นะคะ Eight of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็ King of Wands คุณอาจจะดีลกับ เมื่อก่อนคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้ คนรักเก่าของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เอ่อ ตอนนี้ชีวิตของคุณก็คือตามส่องเขาได้อย่างเดียวเลยนะคะ คุณค่อนข้างมีภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบ นอกจากคุณอาจจะไปแอบส่องคนรักเก่าหรือใครก็ไม่รู้แหละที่คุณไปติดตามอยู่ตอนนี้นะ เก้าไม้ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งของชีวิตของคุณก็คือการแบกรับภาระหน้าที่ปัญหามากมาย คุณอาจจะเป็นคนที่มีภาระหนี้สินหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณแบกไว้ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ เป็น leader แบบครอบครัวที่เป็นครอบครัวของคุณเลยอ่ะ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ครอบครัวที่แบบว่าฉันสามีภรรยาชู้สาวไม่ใช่นะ อืม อาจจะประมาณนั้นนะ ก็แบกรับภาระไปต่อไปนะคะ ให้หลังแอน <laughs> นี่อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณคืออะไร ดูแล้วมันก็เหมือนแบบว่าปัจจุบันก็ดีนะ เก้าเหรียญอย่างเงี้ย Eight of Wands อย่างเงี้ย มันก็เป็นไพ่ที่ดี Nine of Wands คุณกำลังเริ่มต้นกับการทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับมัน เพียงแต่ว่างานของคุณช่วงนี้อาจจะหนักจะเหนื่อยหน่อยนะ มี มี มีเข้ามาตลอด อืม Six of Wands นี่ไง โอ้ ถ้าถามว่าอุปสรรคปัญหาของคุณ กองนี้ไม่ต้องเปิดนาน คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ถ้าคุณ ถ้าคุณโฟกัสเรื่องอะไร เรื่องนั้นแหละจะสำเร็จ แต่ส่วนใหญ่แล้วกองนี้เปิดขึ้นมาก็คือโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวเลย เพราะคุณอาจจะมีภาระที่หนักอึ้งอย่างที่บอกนะคะ คือเก้าไม้เนาะ มันมีภาระแน่นอน คุณอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ในครอบครัว หรือตัวเอง หรือมี อย่างที่บอก คุณมีหน้าที่ที่จะต้องทำมากมายในชีวิต เพราะฉะนั้นถามว่าอุปสรรคปัญหาในหน้าที่ของคุณตอนนี้นะ หรืออนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็คือประสบความสำเร็จนะคะ Six of Wands คุณจะทำมันได้ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี เห็นไหม Five of Cups คุณอาจจะต้องหันหลัง แล้วก็เลิกคิดถึงความรักความสัมพันธ์ ครั้งเก่าก่อน มันถึงจะทำให้คุณอะ ก้าวไปข้างหน้าในเรื่องงานได้อย่างโอเค คุณอาจจะในลึกๆในใจแล้วคุณก็ยังเสีย เสีย เสียความรู้สึกนะคะ อยู่แหละมากนะคะ Five of Cups มัน